สวัสดีพี่น้องวันนี้เป็นภาพบรรยากาศเด้อทิพผ้ามาเป๊ปซี่ไปอาบน้ำอยู่หวยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือภาพบรรยากาศทิพผ้ามาเป๊ปซี่อันอาบน้ำอยู่หวยทิพผ้าพ่นขี่รถจักรไปได้พี่น้องเพราะว่ามาเป๊ปซี่เพิ่นเคยื่อขี่รถจักรอันทว่าทว่าขราเจ้าไปไซนะเะพ่นกับม้าขี่รถไปน้ำนะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือภาพบรรยากาศ สีผ้ามาเป๊ปซี่มานั่งฮัตซีนั่งพุชดีตามน้ำอยูยออ่หวยน้อพี่น้องเนาะเนาะมามาบนามเป็นีาน้านนหวยได้พี่น้อง

ตามเลยพี่นอ้องเด้อทำเลยเด้ออันนี้คือน้าบวยพี่น้องน้าบวยที่พันเจ็ดตัวประทนะพี่น้อ,องตัวประท่ามาเิ็นสีสามน้่ะพี่น,น้องนครับพี่นอ้องเพื่อภาพบรรยากาศตัวนี้มาเป็นสีบนหัยหอมอาบน้ำเลยพี่น้องจับ อาจารย์นะครับส uh, the um, ีจับเพิ่นรองบุญเว่าได้ได้ละเมื่อกับมันสะอาดตลอดได้พี่น้องแต่ว่าไม่เห็นน้ำหวยแห้งมันกับยากเพนกับเลียดไปได้มากม่กอันนะครับทีดีจะร่งเอาพิ่นอา้มน้ำเ้ิ่ลูกเพิ่ลูกเอาเพิ่นอั้มน้ำบุญจับบจับบุงจับจับบันบางจับบันตามน้ำบาง โอ้ม oh, ันกระเด็นไปเรียนมาอยู่พี่น้องมันย่านหนามมันย่านมันย่านหนามไหลพี่น้องก็เป็นภาพบรรยากาศหนามแห้งม้าพิษสีมันมันมันมางอมาหนามเพราะว่ามันเคยตกเพราะว่ามันเคยตกลงไปก่องตาดเพื่อหนึ่งนะมันย่านเลยให้พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศก่องตาดเนาะก่องตาดจะนีม้าพิษสีเคยตกเพื่อหนึ่งนะมันจะย่านพี่น้องเด็ดเห็นตาแล้วมันก็ แต่ปเป็นมาทุกไทยมันหัวหักพี่น้องอ้าแนวจับจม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 มาเออภาพบรรยากาศต,ตัวนี้นั่งฮัดกำลังฝุดกำลังจมกระถีบอมามหนามอ่านจมจมไปเบื้องฝุดเบื้องหัวลูกเบื้องหัวตาทุนยานมัน,านายานเอาสีพญายามเอามาติ๊กเสียฮะหามหนามพี่น้องๆๆยับยับยับมองน้อยหน่อเออช่วงบรรยากาศตัวนี้ อ้เอา้าเอาน้ำยน้ำเตยามาอมันเื่อพี่น้อง้เออนั่งพูดดีกำลงังตาอาตาตาตยน้ยมาเลยมาเิมิม,ม,มอะรโยนโยนลงน้ำเลยก็ได้เลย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  ะมะนามมันมนามนาํายากไรพี่น้องขิดรุนาด้วยเดี๋ยวายทายพี่น้องพี่น้องมึงน้มหนามน้มนามหยากไรพี่น้องเอามันลุงนาด้วยเอาเห็นภาพบรรยากาศตอนนี้บักบักเวทตีโตหนาม มันเดือดรายเลยถิ่มมั่นนะลูกลน้ำพี่เราไปเทไปเเทไปเทไปเทอ้าโอเคเลยเนาะเสนเจ้าพ่นน้ำน้ำเรียบร้อยแล้วท่านนีน้เอ้านั่งฮัดกําลังพูดแต่เจ้าหน่อยสิภามันกลัาบบ้านเอ้าพอาะผอว่กับใจเด้อพี่นอ้องอ่าติดตามคลิปของผูง้อ่อนมณีวบ่งอ่านั่งพูดนั่งฮัดไว้ๆเพื่อนไวไวพี่นอ้องเอเอ้า